นี่ก็หน้ายางตายนะฮะนี่ไม่ได้กรีดนะครับเดี๋ยวเราจะมากรีดกันหลังจากการทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะนี่ฮะพวกนี้นะครับ เนี่ยจำไว้เลยนะครับต้นใหญ่ต้นนี้ นะ เนี่ยเวลาเรากรีดไปเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ออกพอไม่ออกเราก็ ไม่กรีดนะครับเห็นไหมรอยกรีดนะนี่เดี๋ยวเรา จะมาฉีดทางหน้ายางนะครับส่วนทางดินเราฉีดแบบนั้น เดี๋ยวหน้ายางเดี๋ยวผมบอกนะครับ บอกวิธีฉีดนะครับ มาดูต้นนี้ นี่นะฮะเหมือนกันนะฮะ หน้ายางตายมันไม่ออกนะฮะมาดูใกล้ๆนะฮะกล้องมาดูใกล้ๆเนี่ยปัญหานะครับนี่ก็จะเป็นพวกเชื้อราดำนะเชื้อราเส้นดำเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วก็ระบบรากมันไม่กินปุ๋ยนะครับมันจะขาดพวก กลุ่มแมกนีเซียมแคลเซียมนะครับที่อยู่ในดิน เราแก้ปัญหาเรื่องระบบรากเสร็จแล้วฉีดเสร็จแล้วนะต่อไปเราแก้ปัญหาเรื่องหน้ายางนะครับเราก็มาฉีดหน้ายางอีกครั้งหนึ่งเนาะไปมานี่
ครับ
ต้นนี้นะต้นนี้ก็คือ หน้ายางตายนึ่งน้องเขาไม่กรีดแล้วนะเขาปล่อยไว้นะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอันนี้ฉีดไปแล้วเมื่อกี้
ครับ
ให้น้องไปฉีดต้นต่อไปนะ เราจะใช้นะครับผลิตภัณฑ์ฟูล่านะครับไคโตซานนะครับ1ฝานะครับ100ซีซีต่อน้ำ1ถึง10 ลิตรนะครับ1ถึง10 ลิตรอันนี้แบบเข้มข้นเลยนะครับเราจะต้องการกระตุ้นให้มันออกเร็วๆนะครับครั้งแรกเราฉีดให้เต็มหน้าเพื่อฆ่าเชื้อรานะครับฆ่าเชื้อราดำนะฮะฉีดแค่ตรงนี้นะ เอาให้ฉ่ำเลยนะครับมันจะได้ซึมผ่านเข้าไปเพื่อนะฮะเพื่อไปกระตุ้นให้ สารไคติเนสนะครับ สารไคติเนสไปเขาเรียกนะไปลด โปรตีนในส่วนของท่อน้ำยางแล้วก็ ไปแก้ปัญหาเรื่องสารลิกนินไม่ให้เกิด stone cell ที่ไปอุดตันท่อน้ำยางนั่นเองนะครับไปต่อเอาเลยลุยเลยนะครับ เนี่ยฉีดแบบนี้เนี่ยออกนิดเดียวนะออกนิดเดียวนะฮะนี่เรา ฉีดให้ฉ่ำเลยเอาละละ นี่ แล้วก็อีกสัก2-3 วันนะเรามาฉีดอีกครั้งหนึ่งนะ ฉีดเสร็จแล้วเนี่ยถ้ารู้สึกว่าหน้ายางนิ่มกรีดง่ายขึ้นแสดงว่า มันเริ่มปรับนะฮะปรับสมดุลทำให้ท่อน้ำยางออกดีขึ้นนะครับ นี่ น้องบอกต้นไหนไม่ออกนะแถวนี้ทั้งแถวเลยใช่ไหมนี่
ครับแถวนี้เลยครับ
อ๋อน้องบอกว่าแถวนี้ไม่ออกเลย พอไม่ออกก็ไม่กรีด
ครับทิ้งไว้เลยครับ
ลมเสีย <laughs> เอาให้ฉ่ำเลยนะฉีดหน้าแผล นะฮะจุดเด่นตัวเด่นของมันก็คือ สามารถจัดการกับเชื้อราได้นะครับทุกชนิดพวกไฟทอปธอร่าฟิวซาเรียมนะครับ ราเส้นดำอะไรต่างๆเนี่ยมันแก้ได้หมดอ่ะ เห็นไหม ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะครับน้องก็เหนื่อยแล้วน้องเหนื่อยแล้วนะแล้วก็ ฝากติดตามเนาะแล้วก็ไอ้ต้นแบบเนี้ยน้องคิดว่ามันจะออกไหมหลังที่จากที่เราแก้แล้วคิดว่าน่าจะออกไหม
น่าจะออกครับ
เพราะอะไร
ก็ได้บำรุงรากบำรุงไหนก็น่าจะออก
เห็นว่า มีพี่ชายอีกคนหนึ่งเนาะ
ครับ
มีอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
คือคนละแปลงกับของเรา
ใช่ครับ
เขาใช้ฟูร่าเป็นไง
ก็เห็นก็ใช่มันก็ออกนี่ครับ
เห็นเขาใช้เห็นพี่ชายใช้นะครับแล้วก็เห็นว่ามันออกดีน้องก็เลย
ครับ ครับ
ใช้บ้างนะครับตอนนี้จะไม่แพ้ละ
ครับ
พี่น้องต้องได้
<laughs>
ดีกว่าพี่ชายแน่นอน
ครับ
<laughs> ไม่ยอมกัน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาติดตามกันนะครับเพราะว่าของเราก็ปลอดภัยเนาะแล้วไม่เป็นอันตรายนะครับ
ครับ ครับ
มาติดตามกันตอนต่อไปนะกับลุยตามนัดนะครับแปลงของน้องวันชัยนะครับแปลงนี้นะครับผมน้องชายผมเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ